สวัสดีครับ คุณผู้ชม Headlightmag Clip ทุกท่านครับ จิมมี่ธนเทพธเนศนิรัตน์ใสและ
คิวยุทธพิชัยพันธุมาศครับ
วันนี้เราจะพาคุณมาชม SUV คันใหม่ล่าสุด ผลผลิตของทีม Toyota Daihatsu Engineering Manufacturing ที่ประเทศไทยของเรานี่เองซึ่งถ้าพูดกันตามตรงแล้วนี่น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่
อ่า ครับ
2 ต่อเนื่องจาก Yaris a t i v นะครับ
ใช่
และรถคันนี้ก็ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานงานวิศวกรรมร่วมกันกับ Yaris a t i v แต่มันมาในชื่อที่หลายคนจะงงงวย
อืม
ทุกท่านครับ Toyota Yaris Cross ใหม่ เท้าความกันสั้นๆแล้วกันนะครับว่า Yaris Cross เนี่ยจริงๆเนี่ยในตลาดโลกอ่ะเขาเปิดตัวมานานแล้วสักพักหนึ่งแล้วประมาณสัก2ปีได้แล้วแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่
อ่า ครับ
ถ้าพูดกันตามตรงนะ รถมันเล็กกว่านี้
อ่า
มันคือตลาดโลกมันคือตลาดญี่ปุ่นตลาดยุโรปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไซส์รถก็จะไม่ได้ใหญ่ทีนี้เนี่ยมันก็มีคำถามว่าทำไม
อืม
Yaris Cross เวอร์ชันนั้นไม่มา Toyota เขา ซุ่มทำ Yaris Cross สำหรับตลาด Emerge Market
ครับ
ซึ่งมันก็จะมี body ที่ใหญ่ขึ้นและยาวขึ้นกว่า Yaris Cross เวอร์ชันปกตินั่นเอง
ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยในแง่ของการวาง strategy คือ Toyota ญี่ปุ่นตัดสินใจใช้ชื่อ Yaris Cross ในบ้านเรา เพื่อให้ว่าเป็น Yaris Cross สำหรับตลาดบ้านเราไปเลย
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะในอินโดนีเซีย ทุกท่านครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า Yaris Cross รุ่นนี้ ไม่ได้ประกอบอินโดนะ
อืม
Made in Thailand Made in Gateway
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพการประกอบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แต่ถามว่า detail รถนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นคิวจะพาคุณไปชมรายละเอียดทั้งหมดกันครับ
เริ่มแรกเลย Yaris Cross เวอร์ชันเมืองไทย มีให้เลือก 3 รุ่นย่อยด้วยกันตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น HEV Smart แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นรุ่นกลาง HEV Premium แล้วก็เป็นรุ่นท็อป Premium Luxury นะที่เห็นอยู่นี้ก็คือรุ่นท็อป Premium Luxury ซึ่งก็จะดีไซน์นะด้านหน้าที่มาพร้อมกับกระจังหน้าทรงหน้าบึ้งนะคล้ายๆกับ Toyota Corolla Cross เพียงแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นท็อป Premium Luxury เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ detail กระจังหน้าที่เป็นสีดำเงา โลโก้ Toyota ก็จะไม่ได้มีการแรงเงาสีฟ้าเหมือนไฮบริดของ Toyota รุ่นก่อนๆแต่อย่างใด แต่ว่าด้านล่างก็จะมีกล้องมองภาพรอบคันมาให้ ซึ่งกล้องมองภาพรอบคันก็จะมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น ด้านล่างตามสไตล์ crossover ก็จะมีการตกแต่งด้วยชิ้นงานที่เป็นพลาสติกสีดำเพื่อที่จะให้รถเนี่ยมันดูสูงมันดูลอยตัวขึ้น แล้วก็แถบด้านล่างบริเวณกันชนหน้าก็จะมีสีเงินติดตั้งมาให้ด้วย ไฟหน้าเป็นเหมือนกันทุกรุ่นย่อยเลยก็คือเป็นแบบ Full LED ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟต่ำไฟสูง แล้วก็ไฟ Daytime Running Light มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้ มีระบบหน่วงปิดไฟหน้า Following Me Home มาให้ด้วย ในส่วนของรุ่นท็อปแล้วก็รุ่นกลางที่จะมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense เนี่ยก็จะมีระบบไฟสูงอัตโนมัติมาให้ด้วย โดยรวมด้านหน้าก็ถือว่าเป็นดีไซน์ยุคใหม่ของ Toyota ที่ถูกนำมาใช้ในรถยนต์รุ่นนี้ด้วย ดีไซน์ของจริงถือว่าสวยนะ แต่ว่าในมุมมองของผมเนี่ยผมว่าหน้าเนี่ยมันจะค่อนข้างป้านนิดนึง
ถ้าให้เรา วิเคราะห์โดยส่วนตัวนะ
ครับ
มันคือความพยายามในการเอาเส้นของ Toyota RAV4 Gen ปัจจุบันเนี่ย มาย่อลงไป แล้วก็ทุบให้แบนกว่าเดิมนิดนึง
ใช่ แล้วก็ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยผมว่าเหมือนกับ Toyota Highlander
คือตอนนี้ดีไซน์ของ Toyota ที่เป็น SUV เนี่ยมันจะมาจะคล้ายๆกันหมดก็คือมันจะมาเน้นเหลี่ยมสัน
ใช่ครับ
เน้นเหลี่ยมสัน เน้นความโฉบเฉี่ยวเฟี้ยวฟ้าวประมาณหนึ่งแต่เอาตรงๆเลยนะ จะทำหน้าบึ้งกันทำไมก็ไม่รู้ คือกะจะให้มันดุเหรอ
เออ
ฮะพี่จะดุดันไม่เกรงใจใครไปแข่งกับเรนเจอร์เหรอคะ <laughs> มันก็คงไม่ขนาดนั้นนะแต่ว่าถามว่าเอาตรงๆนะ
เออ
ต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวนะ
ครับ
คือตอนที่เห็นรูปในภาพโปรโมทของฝั่งอินโดนีเซีย มันไม่สวยเลย แต่พอดูคันจริง เฮ้ย คันจริงดูดีนะ
อ่า
ไม่ได้แย่ ดูใช้ได้อยู่
ผิดที่คนถ่ายรูปถ่ายรูปไม่สวย
ไม่หรอกคืออันนั้นก็ต้องถามว่า Marketing ของ PT Toyota Astra อินโดนีเซียเขาถ่ายรูปกันภาษาอะไรไปจ้างใครมาถ่ายแต่พอเห็นคันจริงปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่า
อ่า
เฮ้ย มันก็ใช้ได้ไม่เลว
ใช่ฮะ
เพราะพอชั่นมันก็ได้มันก็สมส่วนของมันดี
อืม
อ่ะต่อ
อ่ะถัดมาดูที่ทางด้านข้าง ด้านข้างล้ออลลอยที่ติดตั้งมาให้รุ่นท็อปเนี่ยก็จะเป็นล้อ 18 นิ้ว แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่นกลางจะเป็นล้อ 17 นิ้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลายมันจะมีความคล้ายๆกัน ยางที่ให้มาเป็น
โยโกฮาม่าบลูเอิร์ธ
Yokohama Blue Earth ซึ่งก็จะเน้นความนุ่มความเงียบ
ซึ่งในขณะที่บอกว่ามันก็เน้นความนุ่มความเงียบ แต่ว่าที่เราเจอกันมา มันไม่ได้นุ่มเงียบขนาดนั้น
อ่ะ
โอเค ต่อไป
ตัวรถอ่ะให้มองทางด้านข้าง ความยาว 4.3 เมตร ไม่สั้นเลยนะ คือถ้าเทียบกันกับ Honda BRV ไอตัวเนี้ยยาวกว่าประมาณเกือบฟุตเลยนะ
และในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเทียบจากประสบการณ์ที่เราเคยลองนั่งไอ้พวก Yaris Cross ตัวเวอร์ชันอื่นมาแล้วตัวเวอร์ชันตลาดโลกมาแล้ว
ครับ
ยืนยันว่าเวอร์ชันไทยนั้นยาวกว่าแล้วก็ขึ้นลงง่ายกว่า และนั่งสบายกว่า Yaris Cross ตัวนั้น ซึ่งเราก็บอกว่าดีแล้วที่ประเทศไทยได้ใช้เวอร์ชันนี้ไม่เอาเวอร์ชันนั้นมา
อืม นอกจากนี้ด้วยความที่เป็นรถ crossover SUV สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยทวินหาก็คือในเรื่องของ ground clearance หรือว่าระยะต่ำสุดตั้งแต่พื้นจนถึงใต้ท้องรถของ Yaris Cross เนี่ยระยะต่ำสุดซึ่งวัดจากตรงไหนไม่รู้นะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันต่ำสุด แต่ว่าระยะ ground clearance เนี่ยจะอยู่ที่ 210 มิลลิเมตรซึ่งเอาจริงๆถามว่าเทียบกันกับ compact SUV เนี่ยผมว่าก็ไม่ได้แย่เลยถือว่าสูงนะ
เฮ้ยถือว่าสูงใช้ได้และที่สำคัญก็คือว่าลุยน้ำได้แน่นอนอันนี้สบายๆไม่ต้องห่วงละทีนี้มาดู
ใช่ครับ
ท้ายรถกันบ้างดีกว่าเนี่ยเห็นได้ถึงความเป็น RAV4 แบบเต็มๆมากเลย
บางคนบอกว่าเป็น Baby Lexus NX ด้วยลักษณะของไฟท้าย
คือ ลักษณะไฟท้ายมันจะคล้ายๆกับ Lexus NX แต่ว่าในความเป็นจริง เราว่ามันกระเดียดไปทาง RAV4 มากกว่า
อุปกรณ์ที่ตั้งมาให้มีฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเตะเปิด แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้เปิดขึ้นมาก็จะพบกับพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่เอาไว้เก็บของก็คือความใหญ่โตประมาณไหน
เอากูนั่งให้ดูแล้วกัน
นั่งให้ดู
จริงๆมันขอโทษนะฮะคุณผู้ชมเผอิญ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันถ้าฉันนั่งอย่างนี้ได้แสดงว่ามันก็ต้องใหญ่ประมาณนึงละ
ใช่
ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ใหญ่กว่าไอ้ Honda WRV
ครับ
แล้วก็ใหญ่กว่า Nissan Kicks หน่อยๆพอๆกับพวก MGBS อะไรพวกนั้นน่ะ
ใช่
มันจะอยู่ที่ประมาณอย่างนั้นเนาะ
ไม่เล็กเลยก็คือ
ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก
ที่ว่าจัดการพื้นที่ตรงนี้ได้ดี แล้วก็ที่สำคัญคือมีม่านบังสายตามาให้
ม่านบังแผงสัมภาระ
ใช่
ฮึบ
แล้วก็ถ้าเปิดพื้นตรงนี้ขึ้นมาก็จะพบกับ
หู หลุมมันใหญ่มากอ่ะ
มันใหญ่มากแล้วก็
ใหญ่ไปไหนวะ
สามารถเก็บทุเรียนได้ประมาณ 4-5 ลูก แล้วก็
ใครเก็บทุเรียนกูจะด่าเพราะอะไรสุดท้ายเนี่ยต่อให้เก็บยังไงก็ตามกลิ่นมันเข้ารถอยู่ดี
แล้วก็มีชุดปะยางฉุกเฉินมาให้นะ เพราะว่าไม่ได้มียางอะไหล่นะสำหรับ Yaris Cross
และเนี่ยชิ้นนี้มีบุเป็นผ้ามาให้เพื่อที่จะกันการกระแทกของข้างล่างเฮ้ยตรงนี้คิดแอบดี
ถ้าคิดว่าพื้นที่เนี่ยไม่เพียงพอตัวพื้นตรงนี้สามารถลดระดับลงไปได้อีกประมาณสัก7 เซนนะตัวพื้นก็จะเตี้ยลง
เป็น double step ด้วย
ประมาณนี้
ทีนี้เบาะหลังแน่นอนว่ามันแบ่งพับได้นะครับ 60-40 ซ้ายขวาไฟเบรก high mount stop แล้วมีมาให้แล้วมีกล้องด้านหลังมาให้ด้วย
ใช่ ตั้งแต่รุ่นกลางเป็นต้นไปเนี่ยจะมีกล้องบันทึกภาพทั้งหน้าทั้งหลังมาให้เลย
ต้องบอกเลยนะเนี่ยเฮ้ยมีชอล์กขนาดใหญ่แบบเก็บงานได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะเพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นรถญี่ปุ่นปกติโช้คมันจะเล็กแต่นี่ทำมาเป็นชอล์กใหญ่ซึ่งค่อนข้างใช้ได้เอาละไปนั่งดูข้างในกันดีกว่าเนาะว่ามันเป็นยังไงกันไป
ครับ ครับ ชมภายนอกกันไปแล้วนะ เดี๋ยวไปชมภายในกัน แต่ว่าให้ไปดูอีกสีหนึ่งซึ่งก็เป็นสีโปรโมทเหมือนกันก็คือสีน้ำเงินเข้มจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย และนี่ก็คืออีกสีโปรโมทหนึ่งนะเป็นสีน้ำเงินเข้มต้องบอกว่าคันจริงสวย แต่ว่ามันจะไม่ได้สว่างขนาดนั้นเอาละทีนี้เข้ามาดูที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างนะ ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของภายในห้องโดยสาร ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่นกลางจะมาพร้อมกับสีภายในที่เป็นสีดำล้วน แต่ถ้าเป็นรุ่น Premium Luxury เนี่ยก็จะมีการแซมด้วยวัสดุที่เป็นหนังสังเคราะห์สีเทา แล้วก็ตัดกับเส้นสีน้ำเงินมาให้แบบนี้เลยพี่จิม
เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวยใช้ได้แล้วมีบุนุ่มนิดนึงมาให้ด้วย
ใช่ สิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะขาดหายไปก็คือช่องวางของนะหรือว่าช่องเก็บแก้วน้ำบริเวณใต้ช่องแอร์ซึ่งใน Yaris Cross ไม่มีมาให้
ในขณะเดียวกันพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยที่ดูแล้วพรีเมียมลักษณะการดีไซน์ถือว่าใช้ได้ทีนี้พอปิดประตูเข้ามา เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไง
ก็ใช้ได้นะเสียงปิดประตูโอเคแต่เพียงแต่ว่าพอปิดแล้วมันก็กระเทือน
ครับใช่
ทั้งคันเข้ามานิดนึง เฮ้ยแผงประตูตรงนี้กราฟิกตรงนี้เล่นออกมาใช้ได้ตรงนี้บุนุ่มคือดีนะครับวางแขนโอเคนะวางแขนใช้ได้ทั้งบริเวณแผงประตูแล้วก็บริเวณไอ้กล่องเก็บของตรงนี้นะครับซึ่งกล่องเก็บของตรงนี้ขนาดคือเล็กแล้วก็ใส่ของอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืม ครับ อ่า ใช่
นะที่วางแก้วก็มีขนาดเล็กแต่ว่าก็พยายามออกแบบให้มันมีความอเนกประสงค์นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าดีไซน์ของที่วางแก้วตรงนี้น่าสนใจใช้ได้ทีเดียว
ครับ อืม
ตัวเบาะเนี่ย ก็เอาตรงว่ามันก็คือคล้ายๆกันกับเบาะนั่งของ Yaris Ativ แหละ
อ่า
เบาะคล้ายกันเลยนะเบาะรองนั่งไซส์ความยาวมาตรฐานโตโยต้าทั่วไปก็คือไม่ยาวไม่สั้น
ครับ
ฟองน้ำเนี่ยถ้ากดด้วยนิ้วอ่ะนิ่มแต่พอว่านั่งจริงเนี่ยมันถือว่าเป็นแบบแน่นนุ่มดีกว่าเป็นแน่นนุ่ม
แข็งคือแข็งกว่า Yaris Ativ
นิดนึง
แล้วก็ตัวเบาะถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นฝั่งคนขับจะเป็นปรับด้วยมือ6ทิศทางแต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปก็จะเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้า8ทิศทาง
ส่วนของพนักพิงหลังเนี่ยเอาตรงๆว่าออกแบบมาค่อนข้างโอเคนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ด้านบนตรงนี้มันจะดันมาประมาณนึงกำลังสวยแล้วก็งานมันค่อนข้างจะเรียบเนียนถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้
อืม
นะครับมีปีกข้างซึ่งปีกข้างนั้นค่อนข้างสูงอยู่ประมาณนึงเหมือนกันตัวเบาะผมถือว่าก็ไม่แย่ใช้ได้อยู่ประมาณนึงแน่นอนอ่ะเบาะมันดีกว่า Honda WRV แน่นอนในชัวร์
ใช่
แต่ปัญหาหนึ่งที่อยากจะให้คุณดูกัน คือ
เรื่องของ
อีชิ้นเนี้ย
การออกแบบ
พลาสติกชิ้นเนี้ยคือเรารู้แหละว่าต้องการที่จะกั้นคอกให้เกิดความเป็นส่วนตัวกับผู้ขับขี่ในแง่ของงานดีไซน์มันก็ดูสวยดีแต่พอด้วยรถที่มันแคบแบบนี้แล้วก็คือผู้โดยสารมานั่งตรงเนี้ย
ใช่ อืม ครับ อืม
นะครับไม่ใช่ว่ารถแคบนะจริงๆรถมันกว้างแต่ที่จะบอกก็คือว่า
ครับ
sizing รถมิติตรงนี้และการวัด measurement ในช่วงตรงนี้เอาตรงๆว่ามันไม่จำเป็นต้องมีพลาสติกชิ้นนี้เลย
อืม
ซึ่งพอมีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทำให้การวางขาของคิวเห็นไหมมันติดแปะ
ใช่มันติดลักษณะการออกแบบมันจะคล้ายๆกับ Toyota Camry รุ่นปัจจุบัน นะ
ซึ่งเอาตรงๆแล้วเรารู้สึกว่าชิ้นนี้ไม่จำเป็นต้องมีเลยนี่คือตัดตรงนี้ออกมายังได้เลยแต่เพียงแต่ว่ามันทำให้กราฟิกของแผงหน้าปัดอ่ะมันดูเรียบเกินไป
ใช่ อืม ครับ
เขาก็เลยต้องมีไอ้เส้นนี้เสริมขึ้นมา
อืม
ซึ่งพอเสริมขึ้นมาโอเคมันดูดีเวลาอยู่ในแคตตาล็อกแต่พอเวลาใช้งานจริงเอาตรงนี้เห็นไหมเข่าติดไหม
ใช่ติด
เนี่ยคือตรงเนี้ยนี่คือจุดหนึ่งที่ต้องแก้
ติด
แต่ทุกท่านฮะ มีเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮนะฮะ ในขณะที่ Corolla Cross รุ่นนี้ยังไม่มีและเบรกมือกับออโต้โฮตัวนี้เนี่ย ไปเจอกันใน Corolla Cross Minor Change นะจ๊ะ สวิตช์แอร์โอเค ปุ่ม power ก็อยู่สักข้างล่างเลย แล้วก็มีช่องUSB นะครับทั้ง
ใช่ Type A แล้วก็ Type C เลย
มีมาให้นะ
มี Wireless Charger มาให้ แอร์กรอง PM 2.5 แอร์ Auto มีมาให้ครบเลย แล้วก็พี่ยิมสังเกตไหมไอตัวช่องแอร์แล้วก็แผงควบคุมตรงนี้มันจะแอบหันเข้าไปหาคนขับนิดนึง
อืม อืม นิดนึงใช่ โอเคครับ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงก็มาจาก Pioneer
ใช่ ถ้าเป็นรุ่นท็อปเป็น Pioneer นะ
อืม
แล้วก็รุ่นล่างๆเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเสียงแบบธรรมดา ตัวหน้าจอเป็นแบบลอยตัวขนาดใหญ่ 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย
อืม อ่ะ
รองรับบลูทูธอะไรต่างๆ มาให้พร้อม แล้วก็ที่สำคัญรุ่นท็อป
อืม
Premium Luxury มีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะจ๊ะ กล้องรอบคันนี่ให้ดูความชัดของกล้องรอบคัน นะ ก็จะมีความแอบเบลอๆนิดนึง นะ แอบเบลอๆนิดนึงสำหรับกล้องรอบคันไม่ได้มีความชัดเจน มากมายอะไรนัก แต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้ เพราะอย่างฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีการทำกราฟิกมาให้นะ เป็นคล้ายๆกับลักษณะ Panoramic View นะครับกดไปทีนึงก็จะส่องได้ที่ล้อด้านข้างทั้งสองฝั่ง เวลาที่เราวิ่งไปในถนนแคบๆอยากจะดูว่าล้อเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะตกร่องข้างทางไหมก็สามารถกดดูได้ กดอีกทีนึงนะเป็นกล้องมองภาพด้านหลัง ซึ่งกล้องมองภาพด้านหลังเนี่ยก็มีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของชุดมาตรวัดให้มาเหมือนกันทุกรุ่นย่อยเลยก็คือจะมีตัวเลขความเร็วแบบดิจิตอลอยู่ฝั่งขวาพร้อมเกจน้ำมัน แล้วก็มีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ Multi Information Display ขนาด 7 นิ้วนะเป็นหน้าจอแบบสี ซึ่งก็จะสามารถปรับให้แสดงค่าต่างๆ ได้เรียกได้ว่าหลากหลายนะ ผมลองเลื่อนดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีหน้าจอแสดงระยะเวลาของการเดินทาง แล้วก็สัดส่วนของการขับขี่ในโหมด EV มีมาให้ด้วยนะ มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ย ระยะทางที่สามารถขับได้ต่อไป นะครับหน้าจอก็จะเรียกได้ว่ามีความสวยงาม สวิตช์เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะที่มีมาให้ในรุ่นท็อปสวิตช์เปิดปิดการทำงานของระบบ Toyota Safety Sense ซึ่งก็จะมีมาให้ตั้งแต่รุ่นกลางรุ่น Luxury ขึ้นมา แล้วก็มีสวิตช์ EV Mode แล้วที่สำคัญในรุ่นท็อปจะมีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางมาให้ด้วยนะครับ มีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติก็มีมาให้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยชุดไฟหน้าสามารถปรับระดับสูงต่ำได้จากสวิตช์ที่ให้มานะปรับได้ 6 ระดับ กระจกมองข้างนะเป็นออโต้เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้น ด้านบนมีม่านบังแดดมาให้พร้อมกับไฟส่องสว่าง แล้วก็กระจกแต่งหน้า นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมือ แล้วก็ในรุ่นท็อปจะมีกล้องบันทึกภาพด้านหน้ามาให้ แล้วก็กล้องบันทึกภาพด้านหลังมาให้ไม่ต้องไปติดเพิ่มแต่อย่างใด นอกจากนี้อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้ในรุ่นท็อป Premium Luxury เท่านั้นก็คือจะเป็นหลังคากระจก Panoramic Sunroof แล้วก็ตัว กระจกจะไม่สามารถเปิดปิดหรือว่ายกขึ้นลงได้ โดยรวมอุปกรณ์เนี่ยถือว่าเยอะมาก โดยเฉพาะรุ่นท็อปเนี่ยให้มาเยอะมากสำหรับอุปกรณ์ต่างๆครับ
เบาะหน้าเราจบกันละไปดูดีกว่าว่าเราปรับเบาะแบบนี้แล้วนั่งด้านหลังจะเป็นยังไงกันบ้างอะเนาะอ่ะไปดูกันไป
ครับ ประตูคู่หลังเปิดได้ประมาณสัก 70-80 องศาประมาณนี้
แต่พอขึ้นมานั่งเสร็จปุ๊บคุณต้องก้มหัวเยอะนะเพราะไม่งั้นแอะ แอะติด
ติด
ต้องก้มหัวเยอะหน่อย นะครับทีนี้ เฮ้ยเบาะนั่งด้านหลังเนี่ยถามว่านุ่มไหมเฮ้ยมันนุ่มนะ
นุ่มกว่าข้างหน้านิดนึง
นุ่มกว่าข้างหน้านิดนึงใช่แล้วก็เอาตรงๆว่านุ่มเกือบเกือบเท่า BYD Dolphin ละมุมองศาการเอียงแอบเตี้ยไปนิดนึงจริงๆถ้ามันเงยขึ้นมาได้อีกนิดนึงก็ดีแต่ถามว่าณจุดนี้แย่ไหมไม่แย่เพราะว่า คุณก็ยังคงสามารถจะสอดขาเข้าไปอยู่ที่ใต้เบาะ คู่หน้าได้อยู่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณจะสอดขาเข้าไปใต้เบาะคู่หน้าปุ๊บ ไอ้มุมเงยตรงเนี้ย
อืม
มุมเงยตรงเนี้ยมันจะพอดีเลย
ใช่
มันจะพอดี นะฮะ
แล้วก็มีช่องระบายอากาศของชุดแบตเตอรี่ไฮบริดซึ่งติดตั้งอยู่ใต้เบาะนั่งด้านหลังเนี่ยแหละ
พนักวางแขนบนแผงประตูวางได้ก็ค่อนข้างโอเคคือตำแหน่งถูกต้องแต่ว่ามันไม่สามารถจะมาได้สุดขอบนิดนึงนะครับมันขาดไปนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหาช่องวางหนังสือมีมาให้เฉพาะฝั่ง
อืม
ผู้โดยสารด้านซ้ายเท่านั้นมีช่องแอร์มาให้เป็นคู่กลางและคิวดึงอันนี้ลงมาที่
ครับ มีพนักวางแขนเบาะตรงกลางด้วย
ซึ่งวางแขนได้พอดี
ครับ
วางแขนได้พอดีมีช่องวางแก้ว2ตำแหน่งแต่ว่าไม่มีตัวล็อกอะไรมาให้เลยนะ
ใช่ แล้วก็สิ่งที่แปลกใจนิดนึงก็คือเราจะมักจะไม่ได้ค่อยเห็นหนังที่เจาะรูแล้วเอามาไว้ข้างหลังเบาะแบบนี้
ใช่ซึ่งอันนี้ประหลาดแต่โอเคอันนั้นไม่ใช่ปัญหาส่วนเรื่อง
นะ <laughs>
headroom นะครับสำหรับคนตัวสูง 170 เซนติเมตรอย่างผมเนี่ยมันเหลือ 3 นิ้วมือในแนวนอน
อ่า
สำหรับรุ่นที่มีหลังคากระจกไอ้หลังคาซันรูฟอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
โอเค legroom เหลือๆนะฮะนั่งไขว่ห้างได้แต่ว่าก็นั่งได้แบบ
ห้างแค่เป็นห้างโลตัสยังไม่ใช่ห้างเซ็นทรัล
เข้าใจพูดนะมึง มือจับศาสดามีมาให้4ตำแหน่งครบเลยทีนี้พนักพิงหลังเป็นยังไงพนักพิงหลังมันทำ
ครับ
ก็คือปรับเอนได้
อืม
ปรับเอนได้กี่ตำแหน่งอ่ะน่าจะตำแหน่งเดียวมั้ง
ใช่ครับประมาณนิดนึงปรับได้อีกนิดนึง
ใช่ไหม อ๋อได้แค่นิดเดียว
อ่า
ซึ่งถามว่าเพียงพอไหมเพียงพอและดีไหมดีและถามว่านุ่มไหมเฮ้ยมันก็เป็นฟีลลิ่งแบบนุ่มแน่น
เพียงพอ อืม
กลายเป็นว่าเบาะหลังอ่ะเรากลับชอบมากกว่าเบาะหน้านิดนึง
เทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda BRV ผมว่าสบายกว่า
ลืมอี Honda BRV ไปเลยใครเข้ามานั่งเทียบกันแต่ที่แน่ๆก็คือมันสบายกว่าเบาะของนิสสันคิก
อืม แล้วก็ถ้าเทียบกันกับรุ่นพี่อย่าง Corolla Cross ล่ะ ผมว่า Cross ก็ยังชนะนะ
ครอสชนะเหรอ ฉันกลับรู้สึกว่าฉันโอเคกับไอตัว Yaris Cross นะ
เหรอผมว่าเบาะมันมันดูนั่งสบายกว่าแต่ว่าพื้นที่มันไม่ได้ต่างกันมาก
มันโอเคกว่า ใช่
นะ
โอเค รายละเอียดทางวิศวกรรมต่างๆ หลังจากนี้คิวจะมาเล่าให้คุณฟังนะครับ และบอกไว้เลยว่าขุมพลังตัวนี้เนี่ย 111 แรงม้าตัวนี้จะเป็นขุมพลังเดียวกันกับ Yaris ATIV Hybrid ที่จะเปิดตัวเมืองไทยปีหน้า
อู้เผยไต่แล้วนะฮะ
จ้า
เอาละครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปดูในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนกันบ้าง Toyota Yaris Cross ทั้ง 3 รุ่นย่อยมาพร้อมกับขุมพลังแบบเดียวกันทั้งหมดเลยก็คือ 1.5 Hybrid ให้ดูหน้าตาของ เครื่องยนต์ อย่างที่พี่จิมได้บอกไปนะว่าขุมพลังชุดนี้เนี่ยจะเตรียมนำมาประจำการใน Toyota Yaris ATIV Hybrid นะที่จะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้าด้วยเช่นกันในส่วนของขุมพลังเบนซิน 1.5 ลิตรไฮบริดที่ติดตั้งอยู่ใน Yaris Cross เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบไม่มีระบบอัดอากาศเทอร์โบ ความจุอยู่ที่ 1.5 ลิตร ทำงานร่วมกับชุดมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Full Hybrid กำลังของเครื่องยนต์เพียวๆ จะอยู่ที่ 91 แรงม้า ในขณะที่ตัวมอเตอร์เนี่ยจะมีกำลังอยู่ที่ 80 แรงม้า เมื่อเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันจะได้พละกำลังสูงสุดรวมทั้งระบบเนี่ยตอง 1 ก็คือ 111 แรงม้า ในส่วนของแบตเตอรี่นะคราวนี้มีความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเนื่องจากว่า Toyota เนี่ยตัดสินใจเปลี่ยนแบตเตอรี่ของระบบไฮบริดเนี่ยจากนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์มาเป็นแบบลิเธียมไอออน การกักเก็บประจุนะหรือว่าการกักเก็บพลังงานก็อาจจะทำได้ดีกว่าขุมพลังไฮบริดนี้นะก็จะจับการทำงานเข้ากับเกียร์อัตโนมัติ eCVT แล้วก็ขับเคลื่อนล้อหน้ารองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึงระดับแก๊สโซฮอล์ E20 นะในส่วนของอัตราเร่งแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยรอติดตามกันใน h e l i Max ได้เร็วๆนี้เนื่องจากว่าเราก็นะจะได้ทำการทดสอบให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับแล้วนอกจากนี้ในส่วนของระบบช่วงล่างช่วงล่างด้านหน้าให้มาเป็นอิสระ MacPherson Strut ไม่มีอะไรนะก็คือปกติทั่วไประบบเบรกให้มาเป็น ดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนในทางด้านหน้า แล้วก็เป็นดิสเบรกแบบธรรมดาที่ทางด้านหลัง แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็นแบบกึ่งอิสระ torsion beam ยังไม่ได้เป็นช่วงล่างอิสระ multi-link แต่อย่างใด นี่คือช่วงล่างนะครับ ด้านหลังเป็นคานบิดกึ่งอิสระ มีเหล็กกันโคลงมาให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ต่อให้เราจะยังไม่รู้นะว่า setting ช่วงล่างคันนี้เป็นอย่างไร แต่ว่าขอขยมดูหน่อยเถอะนะฟึบอุ้ย คาดเดานะ ไม่ย้วยแน่ๆ แต่ firm มากไหม ไม่รู้ รอติดตาม นอกจากนี้ในส่วนของระบบความปลอดภัย Toyota Yaris Cross ทุกรุ่นมาพร้อมกับถุงลม 6 ตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าถุงลมด้านข้าง แล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยนะแต่ว่าในส่วนของระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ซึ่งถ้าสังเกตจะพบว่ามีกล้องที่เอาตรวจจับวัตถุเนี่ย2ตำแหน่งด้วยกันที่ทางด้านหน้า ระบบนี้จะมีมาให้ในรุ่นพรีเมียมแล้วก็พรีเมียม Luxury เท่านั้นนะซึ่ง Toyota Safety Sense ก็จะประกอบไปด้วยระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยเตือนนะเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน แล้วก็มีการหน่วงพวงมาลัยกลับเข้ามาให้ แล้วก็นอกจากนี้นะในส่วนของระบบเตือนมุมอับสายตาด้านข้าง Blind Spot Monitoring แล้วก็ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ทางด้านหลังขณะถอยนะ Rear Cross Traffic Alert ก็มีการติดตั้งมาให้ใน รุ่นพรีเมียมแล้วก็รุ่น Premium Luxury ด้วยนะเรียกได้ว่าจัดเต็มนะสำหรับระบบความปลอดภัย แต่ว่าในรุ่นเริ่มต้นก็จะมีเพียงแค่ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานพวก ABS แล้วก็ถุงลมเท่านั้น สีภายนอกของ Yaris Cross จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 รูปแบบก็คือเป็นแบบ monotone แล้วก็ two-tone ในส่วนของ monotone ก็จะมีสีขาว Platinum White สีเงิน Metal Stream Metallic สีแดง Spicy Scarlet ซึ่งเป็นสีโปรโมท แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีสีดำ Attitude Black สีเทา Urban Metal แล้วก็สีที่เห็นอยู่นี้เลยก็คือเป็นสี Dark Turquoise เป็นสีน้ำเงินเข้มนะแล้วนอกจากนี้ในรุ่นท็อป Premium Luxury ก็จะมาพร้อมกับหลังคาสีดำให้เลือกเป็นหลังคาดำแบบนี้เลย แล้วก็ตัดกับราวหลังคาที่เป็นสีเงินแบบนี้ และนี่ก็คือหน้าตาของกุญแจรีโมทนะซึ่งก็จะมาพร้อมกับ keyless entry แล้วก็ push start หน้าตาของกุญแจเนี่ยไม่ได้เหมือนกันกับ Toyota หลาย ๆ รุ่นที่จำหน่ายในเมืองไทยนะขนาดเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกันแหละ แต่ว่าหน้าตามันจะแอบดูดีนะ แล้วก็น้ำหนักถือว่าใช้ได้เลย ไม่ได้เบาโหวงๆปุ่มที่ให้มาก็จะมีปุ่มปลดล็อก ปุ่มเปิดปิดฝาท้ายในรุ่นท็อปแล้วก็ สวิตช์ที่เอาไว้ล็อกเนี่ยก็จะกด ลงไปบริเวณโลโก้โตโยต้าตรงนี้ นอกจากนี้ก็จะมีกุญแจแบบ web key นะ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้แทงเพื่อนเนี่ย เวลามีพูดไม่เข้าหูนะแทงแม่งเลย ล้อเล่นนะครับ ไม่นิยมให้ใช้ความรุนแรงนะครับ ดูหน้าตารุ่นท็อปกันไปแล้ว นี่ก็คือรุ่นเริ่มต้นนะ เป็นรุ่น Smart ซึ่งก็จะมาพร้อมกับสีเงินแบบนี้นะ แต่ว่าจะไม่ได้มีสี two-tone ให้เลือก ล้ออลลอยที่ให้มาก็จะเป็นขนาด 17 นิ้ว ไม่ได้มีการปัดเงานะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ มีมาให้คล้ายๆกัน แต่อาจจะขาดอุปกรณ์ไฮเทค อย่างเช่นพวกหลังคากระจก panoramic sunroof หรือว่าฝาท้ายไฟฟ้าจะยังไม่ได้มีมาให้นะ แต่ว่า ไฟหน้า LED ไฟท้าย LED มีมาให้เหมือนกันหมด เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาให้เหมือนกัน 2 ตำแหน่ง แต่ว่าเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าไม่มีนะกุญแจ Keyless Push Start มีทุกอย่างมาให้เลยนะสำหรับรุ่น Smart ก็ถือว่าอุปกรณ์เนี่ยมีมาให้พอสมควร นะด้านหน้าเห็นไหม ไม่ได้แตกต่างกันมากเลย ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะเป็นรุ่นกลางรุ่นพรีเมียมก็จะมีหน้าตาที่ดูเหมือนจะคล้ายๆ ไม่ได้ต่างอะไรมากกับรุ่นท็อปแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆ ล้อจะเป็นขนาด 17 นิ้วเหมือนกัน ยังไม่ใช่ขนาด 18 นิ้ว เป็นสี two-tone ปัดเงาแล้ว แต่ว่าขนาดเนี่ยจะเล็กกว่ารุ่นท็อปนิดนึง แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่ตั้งมาให้มีตัวราวหลังคานะฝาท้ายไฟฟ้ายังไม่มีแต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ตั้งมาให้มีเหมือนกันหมดเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 ตำแหน่งเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 ตำแหน่งนะฝาท้ายเป็นแบบ อัตโนมือ ซึ่งน้ำหนักนี่ก็ แอบหนักอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้งานยากลำบากเท่าไหร่ นะในส่วนของฝาท้ายแบบธรรมดา นี่ให้ดูเสียงปิดประตูนะ ฟึบนี่ ปิดลงไปมันก็จะกระพือนิดนึงนะครับ ให้ดูภายในนิดนึงสำหรับรุ่นพรีเมียมนะซึ่งอย่างที่ได้บอกไปว่ารุ่นพรีเมียมเนี่ยก็จะเป็นภายในสี monotone คือเป็นสีดำล้วนแล้วก็มีการตัดเย็บด้วยด้ายสีน้ำเงินจะแตกต่างจากรุ่นท็อปที่เอาสีเทามาแทรก แล้วก็ตัวหลังคานะจะไม่ได้มีหลังคากระจกมาให้ก็จะเป็นแบบทึบๆเป็นวัสดุสีดำในส่วนของเพดาน นี่ด้านหลังเปิดออกมาเป็นแบบนี้ไม่ได้มีอะไรต่างกันนะครับในส่วนของแอร์หลังมีมาให้เหมือนเดิมมือจับสุดสัปดาห์มีมาให้เบาะหลังปรับพับได้ 60-40 มีเหมือนกันแล้วก็พนักวางแขนตรงกลางมีมาให้ในรุ่นกลางก็เรียกได้ว่าลดหลั่นกันไปตามรุ่นย่อยนะครับสำหรับรุ่น Smart Premium แล้วก็ Premium Luxury นะคุณผู้ชมชอบรุ่นไหนเนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะครับเนื่องจากว่าราคาที่ต่างกันก็จะมาพร้อมกับออปชันที่ไม่เหมือนกันด้วยจ่ายมากกว่าก็ย่อมได้มากกว่านะ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะของ Toyota Yaris Cross ซึ่ง
เป็นเวอร์ชันไทย
ณวันที่
เป็นเวอร์ชันไทย
คลิปนี้ถูก on ออกไปเนี่ยนะครับหลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วสำหรับราคาคือจริงๆถามว่าถ้าเทียบกันกับคู่แข่งเนี่ยอย่าง
อืม
Honda WRV ผมว่าคันนี้ชนะขาดแล้วก็ในส่วนของคู่แข่งอีกรุ่นหนึ่งอย่าง
อืม อืม
Mitsubishi X-Force อันนี้เรายังไม่เคยได้ลองนอกจากนี้ถ้าเอาไปเทียบกับ Corolla Cross ผู้พี่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันจะไปทำให้
อืม
Toyota Yaris Cross ดูแบบ แย่งยอดหรือเปล่าจริงๆแล้วผมว่า Corolla Cross ด้วยความที่เป็น segment ใหญ่กว่า
อืม
แล้วก็งานประกอบต่างๆผมว่าดีกว่าอาจจะยังสามารถชูจุดขายตรงนั้นได้อยู่
อืม จริงๆถามว่าดีกว่ากันเยอะไหมดีกว่ากันอีก step หนึ่งเบาๆดีกว่ากันอีก step หนึ่งเบาๆอะนะอาจจะไม่ใช่ว่าแบบฉีกอะไรกันขนาดนั้นอันนี้ต้องบอกให้รู้ไว้ก่อนนะ
ครับ
คือโจทย์ของ Yaris Cross อะมันเป็นรถขายวัยรุ่นในขณะที่ Corolla Cross เนี่ยมันเป็นรถขายครอบครัว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ Market Positioning มันต่างกันอยู่แล้วแต่สำหรับใครก็ตามที่เป็นครอบครัวแต่ว่าไม่ได้มีงบมากพอจะซื้อ Corolla Cross ผมว่า Yaris Cross จะเพียงพอ
ครับ
นะครับตามนั้นรายละเอียดต่างๆดูได้ใน www.headlightmag.com นะครับทุกช่องทาง 5 แพลตฟอร์มและที่สำคัญก็คือรถคันจริงไปดูได้ที่โชว์รูมโตโยต้านะครับทั่วประเทศ 300 กว่าแห่งก็ว่ากันไปนะ
อัตราเร่งอัตราสิ้นเปลืองรอติดตามได้ทาง www.headlightmagazine เร็วๆนี้ได้เห็นกันแน่นอนสำหรับความแรงแล้วก็ความประหยัดของ Toyota Yaris Cross
วันนี้นะครับจิมมี่และก็น้องคิวขอลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ